เงินเยียวยา ห้าพัน บาทเข้าอีกรอบวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมก็มีข่าวสารสาระน่ารู้มาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับฟังรับชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จ่ายเงินรอบต่อไป นายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวถึง มาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือนนาน สาม เดือนเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มียอดลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพิ่มเป็น ยี่สิบหก ล้านคน ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับเงินระบบจะโอนเงินเข้าไปที่ระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ที่มีนะครับพี่น้องหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ลงทะเบียนไว้ ซึ่งระบบจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสุดภายใน เจ็ด วันทำการนะครับดังนั้นระบบจะไม่โอนเงินเข้าบัญชีหรือพร้อมเพย์ของผู้ผ่านเกณฑ์คัดกรองในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับคือวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอย่างไรก็ตาม ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะมีการโอนเงินอีกครั้งในวันสงกรานต์คือวันจันทร์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เป็นวันทำการปกตินะครับเนื่องจากปีนี้ไม่มีวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ผู้ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยสามารถรอลุ้นรับเงินช่วยเหลือได้ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมนะครับเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็อย่าลืมไปเช็คกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ